ครับ สวัสดีครับ นายแพทย์สุกรีสมานไทยนะครับ เป็นแพทย์อายุรกรรมด้านประสาทและสมองนะครับ ประจำที่โรงพยาบาล Synphaet รามอินทราครับ เราจะพอรู้กันอยู่บ้างแล้วนะครับว่าโอกาสเป็นเนี่ยสูงถึงเกือบครึ่งในคนสูงอายุที่อายุ 80 ปี ทำยังไงเราไม่อยากเป็นหนึ่งในคนที่เรียกว่าป่วยเป็นอัลไซเมอร์ 1. เป็นเรื่องที่เราชอบหลงลืมกันคือการนอน การนอนหลับตอนกลางคืนให้ได้เป็นระยะเวลาประมาณ 8 ชั่วโมงทุกวัน โดยเฉพาะการนอนหลับคร่อมในช่วง 4 ทุ่มถึงตี 5 ตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ การหลับลึกในช่วงเวลานี้จะมีคลื่นสมองที่เรียกว่า slow wave of sleep ซึ่งจะช่วยส่งผลให้สมองได้มีการซ่อมแซมตัวเอง การหลับลึกเป็นการที่เราได้กำจัดขยะและของเสียออกจากสมองด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนอนดึก นอนน้อย นอนเปลี่ยนเวลา นอนตื่นบ่อยๆ เราพบว่ามีความสัมพันธ์กับโอกาสการเกิดอัลไซเมอร์ในอนาคตได้เหมือนกัน ข้อ2นะครับ คือเรื่องอาหาร มันจะมีทั้ง2ส่วนคืออาหารน้อยเกินไปกับมากเกินไป ส่วนที่น้อยเกินไปเนี่ยเช่นคนที่กินโปรตีนน้อยมากๆ คนที่กินผักน้อยมากๆ คือมีการขาดวิตามินและโปรตีนหลายๆอย่าง อีกส่วนหนึ่งคืออาหารมากเกินไป เราก็เลี่ยง3อย่าง ปีศาจ3ตัวที่ทำให้สมองเสื่อมง่าย คือเกลือสีขาว แป้งนะที่มีการแปรรูปเยอะๆ แล้วก็น้ำตาล ให้พยายามลดลง โดยเฉพาะเราอายุมากขึ้นแล้ว ตั้งแต่ช่วงอายุ 30-40 ปีเป็นต้นไป ตัวที่3นะครับคือการเอ็กซ์ไซส์เราจะงงว่าเอ๊ะการออกกำลังกายกล้ามเนื้อไปเกี่ยวอะไรกับสมองนะครับ การศึกษาพบว่าการออกกำลังกายเพียงแค่อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน วันละสักประมาณ 20-30 นาทีเป็นต้นไป จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีการหลั่งสารเคมีหลาย ๆ อย่างนะครับ การออกกำลังกายกล้ามเนื้อถึงจุดหนึ่ง จะทำให้สมองเนี่ยหลั่งสารตัวหนึ่งเรียกว่า BDNF Brain Derived Neurotrophic Growth Factor ตัวนี้จะทำให้เส้นใยประสาทเดนไดรต์และแอกซอนในสมองงอกงามเหมือนกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ ต่อมาตัวที่ 4 เป็นผลงานวิจัยในช่วง 10 ปีนี้เองนะครับ นั่นคือการทำสมาธิ การทำสมาธิไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนาพุทธ เขาเรียก mindfulness meditation คือเป็นการมีสติรู้ลงเป็นปัจจุบัน การนั่งสมาธิอย่างนั่งปล่อยวางเฉย จะกำหนดยุบหนอพองหนอ จะกำหนดลมหายใจเข้าออก หรือว่าจะนับอะไรก็ตามนะครับ แล้วตามรู้ดูใจไปเรื่อยว่าคิดก็รู้ว่าคิด หลงก็รู้ว่าหลงนะครับ รู้สึกหงุดหงิดก็รู้สึกหงุดหงิด แค่นี้ แค่เพียงวันละเฉลี่ย 20 นาที เขาพบว่าตัวเซลล์สมองต่างๆเนี่ยจะมีการฟื้นฟู มีการซ่อมแซม และลดความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์ได้ครับ ต่อมาเป็นอีก 4 ข้อ ซึ่งมีงานวิจัยเสริม 1. การเรียนรู้ใหม่ๆเรื่อยๆ ไปเรียนท่องคำศัพท์ใหม่ๆ เป็นไปเรียนทำอาหารนะครับ ไปเรียนเล่นบอร์ดเกม การเรียนรู้ใหม่ๆเรื่อยๆ ในตอนช่วงเราไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์นะ เริ่มตั้งแต่เป็นปัจจุบัน จะช่วยให้ตัวสมองของเราเนี่ยมีการเชื่อมต่อมีการ synapse มากขึ้น synapse ต่างๆ ใยประสาทที่เรามีไว้เยอะๆ ในช่วงที่เราแข็งแรงนี่เองนะครับ จะเป็นตัวปกป้อง ไม่ให้เราเกิดสมองเสื่อมในอนาคตได้นะครับ ข้อที่ 2 จะมาค่อนข้างต่อเนื่องกัน ก็คือการไม่อยู่คนเดียว การเข้าสังคม การที่เราเข้าสังคม เราไปรู้จักเพื่อนใหม่ๆ เรามีความสัมพันธ์ มีความสุขกับการรู้จักเพื่อนใหม่ๆ ตรงนี้ทำให้เราได้ทั้งฮอร์โมนออกซิโทซินทำให้เกิด BDNF ซึ่งเป็น growth factor ให้เซลล์สมองนั้นงอกงาม จะเป็นตัวช่วยลดการเกิดอัลไซเมอร์อีกทางหนึ่งครับ ข้อที่ 7เขาเรียก positive psychology นะครับ คือจิตวิทยาเชิงบวก คนที่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ฟูมฟาย ไม่ทุกข์ทรมานกับอดีต ไม่รู้สึกวิตกกังวลในอนาคต คือคนที่มีลักษณะ positive psychology เหล่านี้มีความเสี่ยงที่เกิดเป็นอัลไซเมอร์ในอนาคตน้อยกว่า คนที่เฝ้าฟูมฟายหรือซึมเศร้าอยู่ในอดีต และข้อที่ 8 นะครับ ก็คือเกี่ยวกับร่างกายของเราและต้องดูแลร่างกายและโรคพื้นฐานของเรา เขาบอกว่าคนที่ไม่ได้ดูแลร่างกายปล่อยให้พวกโรคอ้วน ความดัน ไขมัน เบาหวาน ผอมเกินไป อ้วนเกินไป คุมความดันได้ไม่ดี น้ำตาลสูง คอเลสเตอรอลในเลือดสูงมากๆ คนกลุ่มนี้โอกาสเกิดอัลไซเมอร์ตอนอายุ 60-70 สูงมากๆ เพราะฉะนั้นตั้งแต่อายุ 35 ปีหรือ 40 ปี ควรเริ่ม check up ว่าคุณมีเบาหวานหรือเปล่า คอเลสเตอรอลสูงหรือเปล่า อ้วนเกินไปหรือเปล่านะครับ มีไขมันสูงแล้วหรือยัง และควรจะออกกำลังกายลดน้ำหนัก ควบคุมคอเลสเตอรอลและไขมันและก็น้ำตาลของเราตั้งแต่ช่วงอายุ 30-40 เป็นต้นไปเลย เพื่อลดโอกาสเกิดอัลไซเมอร์ในอนาคตครับ